เอาต้นมาแม่ โอ้ยเล่นก้อนข่อยเลยครับปานนี้
นึกว่าสิบ่พอแล้วพี่น้องมาพอแล้วมันมาพอแล้ว
อืมครับผม
เอา จูมก็มีดอกบานก็มีครับ เพิ่นขึ้นบ่พร้อมกันเนาะ
อืมครับ
โอ้ยแม่ ดอกบานๆเลยครับ บานแข็งบานงามเด้อครับนี่ นี่ล่ะ
อืม
โอ้ย มื้อนี้ดอกงามแฮง
โอ้ย
เป็นหมู่แล้วครับพูน
เป็นก่อเลยครับผม
พี่พี่
นี่พี่น้อง
พูนยาวไปหมดพูนเลย
โอ้ ย
มา จวดกันเลยครับ อืม หัว นี่ดอกใหญ่แห้ง
โอ้ย
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ เป็นอีกมือที่มาพอกันอยู่ในป้ายแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ตรวจคือเก่าครับผมมื้อนี้
แมนครับผม มานำเห็ดปวกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เป็นมือที่สามที่สี่ของสองบ้านแล้วครับพี่น้อง
ห้องหันพี่น้องเพิ่นบอกว่า
แมน
เอามาตั้งแต่สองทุ่มแล้วบ่าวเอ้ย
แมนครับอุ้ยเพิ่นว่าออกไปว่าว่าพูนตาเนาะ
แม่นครับผม
จากเห็ดปวกจากเห็ดขาลายครับผม
นั่งเหลาขาเห็ดก็มีครับพี่น้องครับ
แมนครับ สองบ่าวก็สิมาได้เช้าอยู่ครับมื้อนี้ก็สิไปลองมั้งครับว่าสิได้หน่อยได้หลายบ่ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
เป็นหลุมกับสองบ่าวมาเลยครับผม
มาครับสองบ่าวสิมานส่ำใดครับผมมื้อนี้
แมนครับไปครับ โอ้ยว่าสิมานำเห็ดปวกไปพ่นได้ก็แตกเบิดครับผม
ฮะเห็ดเผิ้งขาลายครับดอกแรกแห่งหมานครับผม
แมนครับ
เดี๋ยวก็ได้เองครับ
แมนหมองละดอกสองดอกครับนี่ดอกหนึ่ง บ่ สีเพิ่นละดำเนาะ
แม่นครับ
ต้องค่อยๆซองครับ
เอาต้นมาแม่ โอ้ยเล่นก้อนข่อยเลยครับปานนี้
นึกว่าสิบ่พอแล้วพี่น้องมาพอแล้วมันมาพอแล้ว
อืมครับผม
เอา จูมก็มีดอกบานก็มีครับ เพิ่นขึ้นบ่พร้อมกันเนาะ
อืมครับ
โอ้ยแม่ ดอกบานๆเลยครับ บานแข็งบานงามเด้อครับนี่
อืม
อืมนี่ครับ
กำลังงามๆเลยครับ
บานแข็งแข็งงามๆเลยครับ อยู่กับหางใหม่เลย
อุ้ยขาเพิ่น
นี่ ขาใหญ่ขาเหี่ยว นี่ครับ เอาดอกขึ้นนั่นนี่ครับ
ดีแล้วเฮ้ย
อืมที่ละ นี่บ่ได้จริง บ่มีครับ
ดอกใหญ่แห้งครับผม
ว่าเป็นตุ๊กตานี่
อุ้
โอ้
ย
ย นี่ครับ อืม เห็นสองดอกสามดอกทั้งหมด แต่ว่าทางนี่ดอกบ่ใหญ่ครับนี่
มื้อนี้ออกโคบแล้วเนาะ
แม่นว่าดอกเพิ่นบานนะครับนี่จุ่มนึง มันทิ้งช่วงไปอีกจักอาทิตย์นึงก็สิออกอีกได้อบัดนี้
แม่นครับผม
เพราะว่าเพิ่นเคยออกปีนึงออกสี่รอบครับผม
แม่นครับ
เพิ่นก็อยู่ไล่ๆกันไปครับทิ้งช่วงไปสี่หามื้อก็สิออกอีกครับ ไป ลุ้นไปกับสองบ่าวครับพี่น้อง นี่
อืม
เคลียร์หลายจนดอก <laughs> ดอกไปเลยครับหัน
แม่นครับกำลังจูงงามเลยครับ
อืม เนียน มันกำลังออกก็มีเนาะ
แม่นครับ
บานแล้วก็มีครับผม
อืม
นี่กำลังขึ้นเมื่อคืนนี่นี่ หรือบ่ขึ้นมาพอดีแจ้งนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
ขามันโปะๆเนาะ
แม่น
ตาฮักดีครับ
ดอกใหญ่กว่าเมื่อวานแน่ครับ
อืมดอกใหญ่ไปไสน้อ
แม่น ดอกใหญ่เอาเบิดเมื่อวาน
พี่น้องมันก็มาหาคือกันครับผม
มื้อนี้พอหมองละดอกเนาะ
ห่างๆครับผม
แม่นครับ
โอ้ยดอกงามแฮงครับผม
งามนี่ดอกงามแม่นครับ
ข้างหน้าก็มีบ่
นี่เด็กนี่ก็มีสองสามดอกเลย
เฮ้ย มาเลย
คุณแล้วคุณ อืม
ถึงก็ได้ครับ
คุณเป็นยุ่มเลย นี่ดิ อืมมันนี่ดอกงามแม่
แม่นครับ ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่น เปิดใบสแบนขึ้นแม่นเบิดนะ
หมุนแหน่จักหน่อยเด้อครับผม
พุ่นในสมุนก็ทางพุ่นเหมือนเปิดแล้ว
เวลาดอกน้อยๆเอา
ไป
เจ้าบ่เห็น
ไปซุ่นเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นครับ โอ้นี่เด้อไหน อืม ใส่กระตาก่อน ไปไป
นี่ทางนี้ก็มี อันนี้ดอกนึง นี่กันเปิดใบสะแบงจนเห็นเบิดได้นี่
อืมครับ นั่น
แม่น
ใส่อีกดอกใหญ่ๆเรียกว่าพุ่มพออีก
เห็นอยู่บ่
แม่น
นี่เดี๋ยวดอกนึง นี่มันแล้วนี่ก็กัดเจ็บเจ็บด้วยนี่
หมดดินไฟครับ
แมน เฮ้ย
เป็นบ้าข้างนอกผมนี่
ถูกง่ายกว่านี้
อุ้ยบ้าเป็นจุ่มเลย
อืมนี่ละ มามามา นี่ล่ะ
อืม
อุ้ย มือนี้ดอกงามแฮง
นี่ครับผมก็หลายหลายเนาะ
แม่นหลายแฮง
เต็มป่า นี่ครับ
มีแหละมันอยู่ใต้ใบสะแบงเขาต้องเปิดเด้
ว่านบ่าวพุ่มลองเอาไปก่อยเบิ่งอุ้ย
โอ้ย
พอไม่กินก่อยหัวผม
แม่นแซ่บแฮง
ผมนิดหน่อยเนาะ
แม่นครับ อุ้ย โห
คุณ
นี่ดอกใหญ่แฮง เปิดจังซี่น่ะเต็มตาเร็วเนาะ
นี่ครับ
<laughs> หมู่ว่าเนาะเก็บงาบงาบกับบนเต็มเที่ยครับพี่น้อง เห็นครับคุณนะ ใจ เด้ คุณดอกหนึ่งนะ
แง่มยากดิ
นี่
ใช่ล่ะ
นี่เด้ สามดอกครับนี่ ดอกกำลังงาม เรื่องดอกกระดอกดำเรื่องดอกกระดอกขาวเนาะ
อืมครับ
นี่ดอกนึง โอ้ยบ่เห็น
บ่าวดอกบ่าวพอเห็นครับผม
บ่เห็นเพิ่น
อืมครับ
แต่แต่ข่อยยังบ่เห็นอยู่นี่
จักบ่าวพุ่มจักบ่าวต้นดอกเด้อครับผม
แมน บ่เห็นดีๆครับนี่เดี๋ยวเพิ่นก็เป็นเสือต่อไปเนาะ
จักดอกน้อครับมูล
มันมีกอหญ้าตรงนี้ดีๆ โอ้เสียงพี่น้อง เอิ้นกันอยู่
ไปสามดอก
สองดอก
แต่ว่ามันนี่ดอกมุกเนาะ
แม่นมันนี่ดอกมุก
โอ้ย
เป็นหมูแล้วครับพุ่น
เป็นก่อเลยครับผม
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวปากแห้งนะ พี่น้องจะมา
ขอบคุณนะครับ
ไป
ไปเอาไปเบิ่งกับสองบ่าว
มากลับมานะ
ตรงหมุนงานนี้ได้ครับผม
แม่นครับ
หมูใหญ่แห้งครับ
แม่นเป็นตัวเป็นว่าเห็ดปวกมันนี่
แม่นครับ
นี่
นี่บ่
มันเห็ดปวกเนาะ เป็นปูติปีอยู่ มีสองดอกไปเอาก่อนบ่
ของสั้นมาจังหน่อยเด้อครับผม
จ้ะ
แต่ว่าหุ่นนี่ดอกมันใหญ่เนาะแต่ว่าหลายแห้งครับ
แม่นครับจะหลาย
ดีบ่
ดอกนี้
เห็นบ่เบาดอกนึงน่ะ
ใช่
เจ้าของถึงว่า เอาท่านที่บ้านครับผม
ออกมาทางพี่ไป
เบิ่งเด้อครับผม
โอ้แต่เป็นดอกไงคือจังห่มแรกเนาะ
โอ้ย
เต็มตาเด้
เป็นไงพี่น้องครับ
นี่ พี่พี่ พี่
อืมพี่น้อง
พูดยากไปหมดเลย
โอ้ย
มา จวดไปเลยครับ อืม นี่ครับ
ดีบ่ เดี๋ยวมาพุ่มใหญ่ทีครับ
มาพี่เลย
ขาเลี้ยงงามๆเลยครับ
เมียนตัวนี้ดอกมันจะบ่ค่อยดำปานใดเนาะ
นี่ครับ เปิดแล้วบ่ว่า
ยังยังพี่
ไหน
นี่
ไม่ใช่พี่
เห็นกันอยู่เยอะหาไม่อย่าง โอ้เพิ่นมักอยู่ใต้อุ้มแน่นี่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวคนจะมาดูว่าเป็นยังไงเฮ้ย นี่ มันซื่อ สามสี่ดอกอยู่ดิ เดี๋ยว
นี่มาดอกง่าย
นี่อุ้ยดอกง่ายกันมั้ย
ๆตอนนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวนะ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อืมอีหยังละกันนี่ อีบ่
โอ้โห
เห็นครับ
อ
โอ้ย
ื ม
พูดทางไหนก็มี เห็นปะ
เอาเลยนะ เอาเลย
แต่ละดอกเนี่ย
คุณดูข้างใน
อันนี้ดอกน้อยพูด
อืม
งามครับ
งามแห้งครับผม
ดีป่ะ ใส่ลายเลยมั้งเนี่ย ก็นั่งดอกงามนะทั้ง
แม่นครับ
หมู่บ้านกันน้องมาน่ะก็สีดอกน้อย ดีแล้วที่เอามาเมื่อนี้ เขาเจ้ามากเลยนี่เขาเจ้าเตะไว้
เอาเลย เจ้าไปเห็นอะไรที่
เงี้ย
ที่ว่าโอ้ยพี่
ใส่ พี่ ตั้งแต่ใบใหม่ใบเดียวกับปกอยู่แล้วครับ
แม่นครับ พุ่นพุ่นบ้าพุ่นพุ่นพุ่นทักพุ่น
ใส่อุ้ยคุณดิ
มันต่อตะปูอยู่
เปิดตาให้
อืม
อืม นี่นะ
พุ่นพุ่นมาทางพุ่น
ไม่
พุ่นพุ่นพุ่นต่อตะปูนั่นน่ะ
แม่นบอกอุ้ยมีอยู่ต้น
นั่นน่ะ ต้องก้มต่ำครับผม อืมขามัน
อืม เดี๋ยวขา อืม นี่บ่ แห้งกลมแห้งพอเลยพูน
ก้มต่ำนั่นนั่นบ้าข้างในนั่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 น
เห็นบ่ ไหน อืมนี่บ่ เห็นกระตั้งเอาไปใช่ละ วุ่นทางในเห็นบ่นู่น อืม เห็นดอกเดียวได้บ่หันนี่ แต่ย่างว่าแต่โต เขามาหอนแล้ววะ
พุ่น
เมียนพูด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 พี่
พุ่นข้างใน
เมียน
อุ้ยไง
นี่ครับโอ้ยนั่น ก็เหยียบ มันอยู่ใต้ใบไม้ไหม พี่ข้างในพี่เห็นบ่ พี่ดี
พี่ว่า พูดพูด
เมียนพูด
ทางใน
ข้างในมีแต่ดอกใหญ่ๆพวกนี้
โอ้ย เป็นตาแท้วัน
ถึงกลางกับมันนี่ละ เอาก่อนก่อน
อืม
กำลังดอกงามเลย
ผมทำให้ดอกนี้
โอ้ยมันบ่เป็นดอกเดียวแล้วพุ่น
แม่นบ่
พุ่นข้างพุ่น
โอ้ย
โอ้ย
เอา
เอากระตาไม่ควรได้ฟัง ข้างหลังเจ้า โอ้น้ำเสียงจน พุ่น โอ้พุ่นสองดอกเอาดอกนอกก่อน
คุณครับ โอ้ยมันเป็นอะไรครับ
หลายหลายพุ่นทั้งใน
เห็นบ้าง ในนี่ก็อู้ดอกแงงบ้าไปเอาเนี่ย
โอ้ย
พูด
ครับ
พูดดอกแงง มันยังครับ
นี่ครับ ครับ
คือว่าตัวจะลอยครับ
ง่าย
มีบ่
เห็นห้อยเก่าเพิ่นเอาเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นนี่ของใครอยู่เพิ่นจงมาให้อยู่ครับหกเจ็ดดอก
เอาไปทีครับ
อืมอิหยังห้อยเหยียบบ่นี่
แม่นแม่นแม่น เพิ่นเอาบ่เบิด
อืม มันบ่ได้เหยียบปวกอันนี้กินอยู่เอา
แม่นบ่เอาไว้ไปกินซะ
เออกินกินซะ อืมยังดอกงามอยู่เนาะ
ได้บ่
อืม
เอา
ครับ
ได้ปนหนึ่งครับผม
เหลือปนหนึ่ง
สองบ่าวก็สิออกจากป่าแล้วครับผม ผู้ใดบ่ฮู้จักห่มนี่คือสิบ่ได้เห็ดเด้อครับผม
ย่างออกแล้วครับ แม่นครับ
พอดีสองบ่าวฮู้ห่มเห็ดว่าเห็ดชนิดนี้เกิดห่มใดครับก็เลยพากันย่างใส่ย่างใส่เอาครับ ครับบัดนี้สองบ่าวสิพาพี่น้องออกไปข้างนอกไปสรุปยอดกันเลยครับผมอ่ะโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม
หมานเติบอยู่ครับผมเป็นเห็ดเผิ่งขาลายครับผมแล้วก็เห็ดปวกครับเห็ดปวกทั้งไตก็มีนะครับนี่
แม่นได้ช่วงเช้าเนาะ
แมนครับตัวนี้ก็
ตัวนี้ได้ตอนสิกลับ
แมนครับ แล้วก็เห็ดเห็ดขมครับเห็ดเผิ่งขมก็ได้อยู่สี่ห้าดอกครับเพิ่งกำลังออก
ตัวนี้กำลังออกใหม่
แมนครับผม
แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายนี่กำลังจุ้มๆงามๆบานกับบานงามเนาะ
แมนครับ ดอกบานกับบานงามครับผมนี่
ครับผม
คันบ่ฮู้หม่องก็สิบ่ได้แล้วครับพี่น้องเพราะว่าย่างกลับมามื้อเช้านี่บ่มีพอดอกครับผม
แม่นครับ
ก็เลยย่างกลับมาโซนที่เอาเมื่อวานครับผม
พูดนะ
ก็พอได้เก็บครับ
โดยรวมสุดยอดครับความหมาน
สุดยอดแมนครับ
ครับ ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกับสิขอพี่น้องลากลับบ้านครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวกดไลค์กดแชร์เนาะ
แมนครับ ครับผมผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับผมไปกลับบ้านครับผม
ไปครับบาน
ยุ่งหลายหลายครับ
แมนฝนมายุ่งกับมาน้ำครับ